E-FARM LAMPHUN E-FARM LAMPHUN เช้านี้แวะเวียนมาดู FIG ของเราหน่อยนะครับรกมากเลย ไม่มีเวลาที่จะ ดูแลต้นไม้ใบหญ้า <laughs> ไม่สามารถไดหญ้าได้ช่วงนี้ ติดอยู่กับแม่เฒ่า นี่ครับ ก็ยังมี FIG ออกมาให้เราได้ทานกันอาทิตย์ละ ลูกสองลูกนะครับ ถึงแม้ว่าไม่ได้ใส่ใจเรื่อง การไดหญ้าให้ นี่มีสุกอีกหนึ่งลูกแล้วนะครับ นี่ FIG ของเรามะเดื่อฝรั่งนะครับ วันนี้มาทักทายกัน โอ้ยลูกนี้หลุดรอดจากนกได้ยังไงนะครับ ไม่มีเวลาที่จะ เอาถุง พลาสติกมาหุ้มกันนกนะครับ แต่ก็รอด ให้เราได้ชิม ไม่ต้องชิมละให้เราได้กินกัน หวานฉ่ำแน่นอน นี่ครับ FIG มะเดื่อฝรั่งของเรา อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์ของออสเตรเลียนะ เท่าที่ดูเพื่อนๆปลูกกันใน YouTube ในเฟซ <coughs> ที่เขาลงกัน นี่ครับ เติบโตดี ยังไม่มีเวลาที่จะ ตอนกิ่งนะครับ นะฮะมันก็ออกกิ่งมา หลายคนทวงอยู่นั่นแหละ <laughs> ทวงกิ่งตอน นะครับ กิ่ง500ก็ยอมดูสิ คนจะเอาสักอย่างใช่ไหมแต่เราไม่ได้เล่นตัวนะ ฮะเราไม่ได้เล่นตัว ไม่มีเวลาจริงๆ เพราะว่าดูแลแม่เฒ่านะครับ ขอบคุณมากเลยสำหรับ FCE Farm ที่สนใจในกิ่ง FIG หรือว่ามะเดื่อฝรั่งของเรา นี่ฮะปลูกทิ้งไว้ได้กินครับ หนึ่งต้นก็ได้กิน อาทิตย์ละลูกสองลูก เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่า ขอบคุณ FCE Farm ที่ติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ได้ใน YouTube นะจ๊ะ บ๊ายบาย